สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมเพจของสวทนครพนม FM 90.25 MHz นะครับ วันนี้ทางสวทนครพนมนำคุณผู้ชม มาติดตามรับชม พิธีมอบส่งมอบรถยนต์นะครับโตโยต้านะครับซึ่ง ผู้โชคดีนะครับได้รับรางวัลสลากกาชาด ประจำปี 2566 นะครับซึ่งจังหวัดนครพนมก็ได้มีการจัดงานกาชาดแล้วก็มีการออกรางวัลไปในห่วงของ ระยะเวลา ก่อนสงกรานต์ที่ผ่านมานี่เองนะครับแล้วก็ ขณะนี้ก็มีผู้มาแสดงตนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่า เป็นผู้ถูกรางวัลที่1นะครับ
เลือกแล้วทำไมไม่
ซึ่ง วันนี้นอกจากจะมอบรางวัลที่1เป็นรถยนต์กระบะโตโยต้าแล้วก็ยังมีรางวัล รถจักรยานยนต์และก็รางวัลใหญ่อีกหลายรางวัลด้วยกันนะครับก็ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านวันชัยจันทร์พรนะครับก็จะได้ทำพิธีส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับให้กับผู้โชคดีนะครับที่มายืนรอบมองๆอยู่แถวๆนี้ก็เข้าใจว่าน่า จะเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับ นี่แหละนะมายืนรอบมองๆเนี่ยแล้วก็ เหมือนเป็นผู้มาแสดงตนนะแต่ว่ายังไม่ได้เฉลยนะครับ เห็นมาตั้งแต่ชั่วโมงที่ผ่านมาแล้วนะครับ แต่ว่าในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะนำคุณผู้ชมนะครับไปติดตามรับชมการมอบข้าวสารตามโครงการฮักแพงแบ่งปัน จังหวัดนครพนมนะครับให้กับผู้แทนจากอำเภอต่างๆก่อนนะฮะ ซึ่งในขณะนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนายวันชัยจันทร์พรครับก็ได้ ส่งมอบนะครับกำลังทำพิธีแล้วก็กำลังกล่าว กับ พี่น้องประชาชนอยู่นะครับ
ซึ่ง ผมจะได้ มอบให้กับอำเภอทั้ง 10 อำเภอนะครับ ยกเว้น วังยางกับนาทมเนื่องจากว่าได้จัดสรรไปให้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วของมูลนิธิโปรเจกตึงไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้มากมากพอสมควรแล้วนะครับ ในส่วนที่เหลือ 600 ชุดนี้ ผมก็ได้จัดสรรไปให้กับ 10 อำเภอ อำเภอละ 60 ถุงนะครับ ใน 60 ถุงนี้นะครับ ก่อนอื่นครับจะขออนุญาตให้ท่านประธานหอการค้าได้เรียนให้ทราบเกี่ยวกับเรื่องของที่มาที่ไปถึงมีในเรื่องของการที่จะมีจิตอาสาในการที่จะมอบข้าวสารให้กับพี่น้องประชาชนครับเชิญครับท่านประธานหอการค้าครับ
ครับก็ขออนุญาตเรียนว่าในส่วนของกิจกรรมฮักแพงแบ่งปันนะครับ ทางท่านอาทิตย์ประพัฒน์แล้วก็ท่านสมานก็ได้มีการพูดคุยกันในหอการค้านะครับ แล้วก็เชิญชวนกันมาร่วมบริจาคข้าวสารนะครับ ร่วมสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับในวันนี้เนี่ย600 ถุงก็มีกรรมการหอการค้านะครับ ทุกท่านก็ร่วมกันบริจาคแล้วก็รวมไปถึงองค์กรเอกชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโดโดบิ๊กซูเปอร์นะครับ สง่า แดนสง่านะครับ แล้วก็รวมไปถึงประเสริฐผลยูสคาร์ร่วมกับอีซูซุนครพนมนะครับ แล้วก็โรงแรมเวลาดี แล้วก็โตโยต้าเจริญศรีนะครับ ร่วมกันทั้งหมด 600 ถุงนะครับ
ครับ
ในวันนี้ครับ
ครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทีมงานที่ใจเป็นกุศลในการที่จะมอบข้าวสารนี้ ผมขออนุญาตเรียนนะครับว่าผมเองได้มีนโยบายในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนในระดับรากหญ้าเป็นเบื้องต้น อยากจะสร้างฐานะครอบครัวให้มีความมั่นคงเบื้องต้นนะครับ ที่ผมไปดูก็คือเรื่องของที่พักอาศัยซึ่งเป็นปัจจัย4ของ ประชาชนของเรานะครับ เรื่องของที่พักอาศัยให้มีบ้านอยู่ ให้มีน้ำมีไฟ มีห้องน้ำห้องท่าต่างๆ ที่สุขลักษณะนะครับ เมื่อมีปัจจัย4ทางด้านที่อยู่อาศัยแล้วนั่นก็คือเรื่องของอาหารก็จะตามมา ซึ่งวันนี้ ทางจังหวัดก็ได้ร่วมกับทางเหล่ากาชาดร่วมกับทางภาคเอกชน และก็อำเภอทุกอำเภอครับได้สนองนโยบายพระราชดำริของสมเด็จพระเทพในการที่จะมีโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนะครับ บ้านนี้มีผลทุกคนแบ่งปันกันเนี่ยนะครับ ก็ได้ดำเนินการ แล้วก็ได้มีโครงการกิจกรรมในการที่จะให้ทางกระทรวงเกษตรลงไปส่งเสริมในเรื่องของการปลูกผักปลูกพืชรวมถึงต้นไม้ยืนต้นนะครับ ซึ่งณขณะนี้ก็ได้ส่งเสริมไป3ประเภทนั่นก็คือทุเรียน มะพร้าวน้ำหอมนะครับ แล้วก็ขนุนนะ3ประเภทนี้ ก็คิดว่าอีกประมาณไม่เกิน5ปีครับ เราก็จะมีผลไม้รากไม้ที่เป็นที่ต้องการของพี่น้องประชาชน ซึ่งการมอบข้าวสารในวันนี้ก็จะเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ยากไร้นะครับ อีก 600 ถุงนะครับ ซึ่งจะได้มอบไป 10 อำเภอนะครับ ในวันนี้ครับต้องขอกราบขอบพระคุณทางท่านประธานหอการค้าจังหวัดกับคณะนะครับ ที่ได้กรุณาได้เสียสละ ซึ่ง อยากจะเรียนกับทุกท่านครับว่าตั้งแต่ผมมาดำรงตำแหน่งผู้ว่าการจังหวัดได้รับความกรุณาจากทางหอการค้า สภาอุตสาหกรรม สภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และภาคเอกชนเป็นอย่างดีครับ เราทำงานกันด้วยเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ ในการที่จะร่วมผลักดันหรือการพัฒนาจังหวัดของเรา เมื่อเช้านี้เป็นที่น่ายินดีครับที่ ผมเองพร้อมด้วยท่านประธานหอการค้าได้ไปร่วมพิธีในเรื่องของการยกเสาเอก โครงการก่อสร้างสถานีขนส่งสินค้าชายแดน จะใช้เวลาอีกไม่เกิน 2 ปี เราจะมีสถานีขนส่งที่ทันสมัยที่สุดนะครับ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและมีแห่งเดียวด้วย ศูนย์แห่งนี้มีมูลค่ากว่า 2,000 ล้านบาท รถทุกคันครับ ต่อไปนี้จะข้ามไปฝั่งลาวจะต้องมาจอดที่นี่เพื่อจะได้ สับเปลี่ยนในเรื่องของรถเนื่องจากว่าข้ามไปประเทศลาวจะต้องขับขวานะครับ แล้วต่อไปนะครับ วันนี้อีกไม่เกิน 5 ปีครับ เราจะมีรถไฟรางคู่ แล้วก็มาจอดที่สถานีแห่งนี้ด้วย จะนำสินค้าต่างๆ ที่จะข้ามไปประเทศจะมาจอดที่นี่ แล้วที่นี่ก็จะเป็น เขาเรียกว่า CIQ ก็คือศูนย์บริการคุณภาพ การบริการจะอยู่ที่นี่ทั้งหมดนะครับ ต่อไปนี้ตม.สเรื่องของศุลกากร งานต่างๆ จะมาอยู่ที่นี่ทั้งหมดก็เป็น one stop service ดังนั้นครับ อีกไม่เกิน 5 ปีต่อจากนี้ไปครับ นครพนมของเราจะมีความเจริญทางด้านเศรษฐกิจ วันนี้เรามีการส่งสินค้าออกไปที่ประเทศลาว ประเทศเวียดนาม ประเทศจีนเนี่ย ปีที่ผ่านมาประมาณ 80,000 ล้านบาท แต่ปีนี้คาดการณ์ครับว่าน่าจะทะลุ 100,000 ล้านบาทครับที่ผ่านบ้านเราไปนะครับ ครับต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าทางภาคเอกชนภาครัฐเราจะทำงานด้วยความร่วมไม้ร่วมมือครับเราจะเป็นหนึ่งเดียวแบบนี้ครับเพื่อที่จะให้นครพนมของเรานะครับมีความเจริญก้าวหน้าในทุกมิติในอนาคตอันใกล้นี้ครับขอบพระคุณครับ ถ้าเหนืออีก5 ปีเนี่ยไปไกลเลยนะเมื่อเช้าเนี่ยไปดูแล้วนะ
ครับ
เนี่ยไปด้วยกันมาเมื่อเช้าเนี่ยท่าน2 ปีเสร็จเลยท่านมันเป็นใช้ระบบ PPP ก็คือเอกชนเป็นคนลงทุน ดังนั้นในเรื่องงบประมาณไม่ต้องห่วงเพราะเอกชนเขาลงทุน แล้วก็ได้สัมปทาน15 ปีหรือ30 ปีเนี่ย
30 ปีครับ
30 ปี30 ปีไป ดังนั้นเอกชนเขาลงทุนแน่นอนแล้วก็เห็นโอกาสของเรา ใช่ไหมท่านต่อไปรถทุกคันต้องผ่านที่นี่นะท่านผมว่าเนี่ย แล้ว รถไฟมาเนี่ยมันก็ต้องมาลงที่นี่ เดิมทีไม่ได้จอดที่นี่นะ ท่านเองท่านบอกให้ต่อมาถึงที่นี่เลยมาจอดที่นี่เลยครับท่านนี่ก็จะเป็นสิ่งที่ฝากทางภาคเอกชนว่าต่อไปจะต้องมาดูลู่ทางในการลงทุนว่าอะไรที่จะลงทุนต่อเนื่องจากต่อไปนี้เนาะ
ครับ
จะต้องมาดูแล้วในเมื่อระบบโลจิสติกมันจะมาอยู่ตรงนี้เนี่ย เรื่องอะไรบ้างเรื่องที่พักเรื่องอาศัยเรื่อง อาคารร้านค้าเรื่องโรงแรมต่างๆจะต้องสร้างตรงไหนต่างๆไปเนี่ย ทะลุแสนล้านแน่เฮียพรชัยปีนี้ ทะลุแน่นอนฮะทางอธิบดีกรมการขนส่งบอกทะลุแน่นอนเลยนะครับมีโอกาสที่จะทะลุ100,000 ล้านบาท แล้วอีก5 ปีเขาบอกว่าเป็น double เลยนะ มันไปจริงๆนะผมว่ามีโอกาสจริงๆนะเพราะว่ามันมีโอกาสมันทางมาแล้ว
ครับ
เตรียมเงินลงทุนเนอะอีก5 ปีเนี่ย
อันนี้ก็เป็นการมอบข้าวสารนะครับตามโครงการฮักแพงแบ่งปันมอบข้าวสาร600ถุง จำนวน 3,000 กิโลกรัม นะครับให้กับ อำเภอต่างๆนะครับเพื่อที่จะไปส่งมอบให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปครับ ท่านผู้ว่าก็ได้ มอบข้าวสารเป็น ถุงตัวอย่างก่อนนะครับข้าวสารที่มอบให้นี่ก็คือตราเรือใบนะครับเป็นข้าวเหนียวกห6คัดพิเศษทีเดียว นะครับ โดยหอการค้าจังหวัดนครพนมนะครับจัดทำโครงการฮักแพงแบ่งปัน มอบข้าวสาร600ถุงรวมทั้งหมด 3,000 กิโลกรัมครับ มอบให้กับ พี่น้องประชาชนนะครับโดยตอนนี้เป็นผู้แทนนะเป็นผู้แทนจาก อำเภอต่างๆนะครับได้มา รับมอบ ซึ่งพิธีรับมอบตรงนี้ก็จัดขึ้นอยู่ที่หน้าสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนมนะครับในโอกาสเดียวกันกับที่ทาง เหล่ากาชาดจังหวัดนครพนมเนี่ยก็จะมอบรางวัลให้กับผู้โชคดีนะครับเป็นรางวัลใหญ่นั่นก็คือรถยนต์โตโยต้าแคป ขออภัยนะ4ประตูครับ รถยนต์โตโยต้า4ประตูครับรางวัลที่1แล้วก็รถจักรยานยนต์อีกหลายคันนะสำหรับผู้ ได้รับรางวัลเป็นผู้โชคดีซื้อสลากกาชาดไปแล้วก็ออกรางวัลไปเมื่อ ก่อนสงกรานต์ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้กำลังดูอยู่ในขณะนี้นะครับนี่ก็เป็นผู้แทนจากอำเภอต่างๆนะครับที่ได้มา รับมอบ ข้าวสารนะครับทุกอำเภอนะฮะได้ส่งผู้แทนมานะครับ นี่เป็นผู้แทนจากอำเภอนาว่านะครับก็มารับมอบข้าวสารจากหอการค้าจังหวัด นะครับ ข้าวสารนี้ก็จะมอบให้ทางอำเภอนะครับได้นำไป เพื่อส่งมอบต่อแล้วก็นำไป ใช้ในการจัดกิจกรรมที่สำคัญของแต่ละอำเภอนะครับ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นข้าวสารบรรจุถุงถุงละ5กิโลกรัมเป็นข้าวสารเหนียว ส่วนด้านหลังนะที่จะมอบให้แต่ละอำเภอต่างๆนี่ก็จะเป็น กระสอบข้าวนะครับ ข้าวสารที่มอบให้ในครั้งนี้เป็นข้าวเหนียวพันกข6ตราเรือไฟนะฮะ อันนี้เป็นอำเภอบ้านแพงนะครับผู้แทนจากอำเภอบ้านแพงครับก็ มารับมอบจากผู้แทน หอการค้าจังหวัดนครพนมนะครับ เป็นกิจกรรมดีๆครับที่จัดให้ พี่น้องชาวจังหวัดนครพนมครับเป็นการช่วยเหลือนะครับ ก็ทางอำเภอก็จะได้ นำไปพิจารณาส่งมอบให้กับ พี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนนะครับในโอกาสต่างๆหรือว่าแต่ละอำเภอก็จะได้นำไปใช้ ในกิจกรรมต่างๆต่อไปครับ รับมอบทีละอำเภอนะฮะ เป็นผู้แทน จากอำเภอต่างๆก็มารับมอบนะ นี่เป็นอำเภอศรีสงคราม จากอำเภอศรีสงครามครับ บ้านแพง นะในบ้านแพง 12 อำเภอก็ได้รับมอบไปทั้งหมด 3,000 กิโลกรัมนะครับ
เข้างานค่ะ
เป็นข้าวสาร ทั้งหมด600 ถุงครับ
อ้อมมาทางนี้อ้อมมาด้านหน้าเลยก็ได้
กิจกรรมนี้คือกิจกรรมที่มีชื่อว่า ฮักแพงแบ่งปัน มอบข้าวสาร 600 ถุง จำนวน 3,000 กิโลกรัมนะครับ ก็จะไปแบ่งมอบให้ อำเภอต่างๆนะครับทั้ง 12 อำเภอต่อไปครับ ช่วงนี้ก็บันทึกภาพไว้เป็นที่ แบ่งภาพถ่ายภาพไว้เป็นที่ ระลึกกันนิดนึง นะฮะ ทั้งเหล่ากาชาดเองนะฮะก็ ทั้ง หอการค้าเองนะครับ ก็มีสมาชิกมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ จำนวนหลายท่าน ต้องขออภัยคุณผู้ชมนะฮะ <laughs> อาจจะสะดุดบ้างเล็กน้อยครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็มีสะดุดบ้างเล็กน้อย ถ้ามีบางห้วงที่สะดุดต้องกราบขออภัยนะฮะ ท่านผู้ว่าบัญชัยจันทร์พรครับก็ได้ พูดคุยสนทนากันก่อนนะก่อนที่จะไปทำพิธีมอบรถยนต์นะกันต่อไปนะ ผู้ที่มา ส่งมอบก็นำโดยท่านประธานหอการค้าจังหวัดนครพนม นะครับพร้อมด้วยสมาชิก หอการค้า มากันหลายท่านด้วยกันนะฮะ พ่อค้าคหบดี นะครับนักธุรกิจนะครับ แล้วก็ผู้แทนจากหอการค้าวันนี้ก็ได้ มา ส่งมอบ ข้าวสารเพื่อที่ทางจังหวัดนครพนมครับก็จะได้นำ ไปเพื่อการสาธารณประโยชน์ต่อไปนะครับ ท่านผู้ว่าก็ได้สั่งการให้ทางการจังหวัดนะครับเป็นผู้ดำเนินการนะครับส่งมอบให้แต่ละอำเภอนะครับ ตามความเหมาะสมแล้วก็เท่าๆกัน
ข่าวว่า
ตอนนี้มาแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับ
คนในมูลนิธิโตโยต้าเจริญศรีนะครับ
ตอนนี้นะฮะ
นะ
เหล่ากาชาดเอานี่นะครับอันนี้คือ
ก็เราซื้อแจกกัน
รางวัลที่หนึ่งนะฮะรางวัลที่หนึ่ง
ช่วงนี้จังเลย
รถยนต์โตโยต้า
ไม่แจกคนละใบ
4 ประตูนะฮะ4 ประตู นะครับ ผู้ที่โชคดี ผู้ที่โชคดีนะเดี๋ยว ตอนนี้ยังไม่บอกว่าเป็นใครนะเดี๋ยวเราจะไป
ยาป่านะคนไหนโชคดี
พร้อมๆกันนะฮะไปรู้
คนไหนฮะถูกรางวัลยกมือขึ้นค่ะ
พร้อมๆกันเลยนะว่าใครเป็นผู้โชคดีนะฮะ รถยนต์คันนี้ก็จากโตโยต้าเจริญศรีนะครับ อ้าวนี่ไงเจอแล้วครับเจอแล้วครับผู้โชคดี
อ๋อนี่ไงนี่ไง เดี๋ยว
ผู้โชคดีนะฮะ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะไปสอบถามว่าเป็นใคร
ท่านนายกหน่อยไหมครับโอ้มาแล้วครับผม
มาจากไหนนะฮะ
จริงๆเหลืออีกไม่กี่วันก็จะถูกกาชาดยึดแล้วนะครับ
ซื้อไปกี่ใบ ซื้อไว้ก็ไม่ได้ตรวจนะฮะ
ดวงดี
บังเอิญว่า มาไล่ตรวจสอบเอาทีหลังนะ ก็เลยทราบว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
รถคันนี้นะฮะซื้อจาก
ก็เลยมาแสดงตนนะครับ
โตโยต้าเจริญศรี ทีนี้น้องบิ๊กเขาก็ซื้อสลากกาชาดไปแจกลูกน้องเขาในสำนักงาน
ท่านวันชัยจันทร์พรท่าน สงวนจันทร์พรนายกเหล่ากาชาดนะครับแล้วก็สมาชิกเหล่ากาชาด
บังเอิญว่าลูกน้องก็ไม่ได้ตรวจหรอกครับ ไม่มีเวลาตรวจพอมาตรวจทีโอ้ยได้รถกระบะ ไปขับกลับบ้านเลย
ซื้อไว้ตั้งนานนะฮะ ซื้อสลากกาชาดเอาไว้นะฮะ
ก็น่ายินดี ตอนนี้ก็มอบรางวัล
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะไป ลองสัมภาษณ์นะเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ท่านนายกเหล่ากาชาดก่อนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ
มีเหลือบ้างค่ะ เพราะว่าผู้ถูกรางวัลไม่มารับรางวัลค่ะ
ดูกล้องให้ฟังด้วย
อาจจะอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างที่อาจจะไม่ได้ตรวจรางวัลแต่เราก็ประชาสัมพันธ์อยู่นะคะ
อือฮึ อือฮึ
แต่ก็ไม่มีผู้มารับรางวัลค่ะ
ใช่
ก็อาจจะเหลือ gift voucher พัดลมค่ะ มีทองแผ่นทองนิดหน่อยค่ะ
วันสุดท้ายวันไหนคะ
หมดเขตไปแล้วค่ะ
หมดแล้วเหรอฮะ
ค่ะ
กาชาดก็ยึดเลยนะครับ
ค่ะก็ยึดเลย
อ๋อถูกต้องแล้วถูกแล้วครับผม
แต่ส่วนใหญ่เป็นรางวัลเล็กๆไม่ใหญ่
ก็ไม่ใหญ่ค่ะเป็น
ไม่ใหญ่ครับ
ครับผม
พัดลมมี gift voucher อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับผมครับ
ค่ะ
ครับอ่ะเดี๋ยวผู้โชคดีสักหน่อยผู้โชคดีสักหน่อยเอามาทาง
โชคดี
ฟังผู้โชคดีนะฮะ
ประเทศไทยด้วย ชื่ออะไรจ๊ะ ขวัญจิตสุภจันทร์ บ้านอยู่ไหนจ๊ะ
อยู่ปะปะ
ขวัญจิตนามสกุล
ดอลล่าร์ค่ะ
ดอลลาร์ ที่ไม่น่าคนปลาปากแน่นอนครับนามสกุลดอลลาร์ทุกว่า
ค่ะ
ดอลลาร์อยู่ปลาปาก
ค่ะ
ใช่ต้องดอลลาร์
ค่ะ
อายุกี่ปีแล้ว
44
เดี๋ยว ลุงอยากจะถามก่อนที่จะได้มาสลากเนี่ยมันยังไงครับไปซื้อเองหรือใครมาแจก
คุณบิ๊กซื้อ
อ้าวนายบิ๊ก
ผู้จัดการซื้อ
ผู้จัดการเลย
แล้วก็ซื้อแจกใช่ไหม
ค่ะแจกค่ะ
ชื่อแจกอ่ะ
เพราะว่าเขาซื้อหลายเล่มมากเป็น
แจก ค่ะใช่
นะ
สิบเล่ม
ค่ะ
หนูได้กี่ใบคะ
ได้ใบเดียว
ได้ใบเดียวถูกรางวัลเลยโชคดีจังเลยครับ
ค่ะ
ตอนที่รู้ว่าถูกรางวัลยังไงเขาเอามาตรวจทำไมตรวจช้าเพราะอะไร
เขา พนักงานในบริษัทอะไรค่ะเขาบอกว่าตรวจตรวจกันก็อันนี้ลืมไปเลยว่าได้ฉลาก
ไม่ได้ตรวจแต่แรกใช่ไหม
ไม่ได้ตรวจค่ะไม่รู้
พอรู้ตัวว่าถูกรางวัล
ได้แผ่นเดียวค่ะ ไม่ได้เก็บไว้หมด
ไม่
เหรอพอรู้ตัวว่าถูกรางวัลเป็นยังไงฮะ
ไม่ได้ตรวจ ดีใจ
ดีใจมากเลย
ค่ะ
จะคืนรถนี้ให้บิ๊กใช่ไหม
ไม่คืนละ
ไม่คืนนะฮะครับผม มีอะไรอยากจะพูดกับทางกาชาดคะ
ก็ขอบคุณนะคะที่มีรางวัลดีๆใหญ่ๆแบบนี้อะค่ะ
คือพูดง่ายว่าให้จริงแจกจริง
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าออกรางวัลแล้วคนใกล้ชิดผู้ว่าได้ไม่ใช่
ไม่ใช่ <laughs> ค่ะ
ใช่ไหมคะหนูแบบแทบไม่รู้เรื่องเลย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ท่านครับนี่คือส่วนหนึ่งของกาชาดวันนี้ท่านช่วยกาชาดนะ
ปีหน้าต้องซื้อยกเล่มละปีหน้า
นะ
<laughs> ครับผม
ปี นี้หมดเลยนะครับเราเพียว
ปี
ค่ะ
มาเนี่ย
หมดแล้วใช่ไหม
ขายหมดเลยครับขายหมดเลยครับก็
แล้วก็หมดเขตรับรางวัลแล้วด้วยนะฮะครับผมแล้วก็ปีนี้นี่โปร่งใสพวกเราก็ไปนั่งเป็นสักขีพยานกัน
ครับผมครับ ครับ ก็หมุนกันแบบให้เห็นโปร่งใสกันเลย
ใช่ไหมฮะ
โน่นนะที่ริมชายโขงนั่นแหละครับหมุนกัน
ครับผมครับ
ครับ
ก็เป็นผู้โชคดีเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่งงานยังจ๊ะ ไม่ถ้าไม่ได้แต่งงานเดี๋ยวเถอะฮะ
<laughs> หมดสิทธิ์แล้ว คุณพ่อหมดสิทธิ์แล้วแต่งงานแล้ว
เหรอ ถ้ายังไม่แต่งเดี๋ยวจะไปขับรถให้
อ่ะ
ขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณมากนะคะ
แสดงความยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
ครับผม มีรางวัลอื่นไหมครับ
มีอีกมอไซค์มา
มี จักรยานยนต์
มีรางวัล รถ
เอาเหรอ
จักรยานยนต์ด้วยนะฮะ นู่นนะรถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์นะครับ
เอาเลยค่ะเอาเลย
บันทึกภาพกับรถยนต์นะฮะ ทราบว่าผู้ที่ถูกรางวัลนี้ก็ซื้อใบ สลากกาชาดไปหลายใบเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าไม่ได้ตรวจ <laughs> ไม่มีเวลาตรวจ มาตรวจอีกทีหนึ่งก็รู้ตัวแล้วนะว่าเป็นผู้โชคดีนะได้รางวัลที่1เป็นรถยนต์ นะครับทราบข่าวว่าทำงาน อยู่ในเครือของ โชว์รูมที่ขายรถยนต์โตโยต้าคันนี้ด้วยนะฮะ ครับเมื่อสักครู่นี้ก็ได้สอบถามไปแล้วว่าเป็นใครมาจากไหนนะฮะ เป็นชาวอำเภอปลาปากนั่นเองครับ ต่อไปก็จะเป็นการมอบ รถจักรยานยนต์นะฮะ ตอนนี้ยังขอถ่ายภาพอยู่แล้วก็ ยังอยากจะ ถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกอยู่นะฮะ จักรยานยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์วันนี้ก็จะมีใครมา รับบ้าง มอบรถมอเตอร์ไซค์นะครับมอบรถจักรยานยนต์นะฮะ มี ด้วยกันทั้งหมด4คัน4คันฮะ4คันนี้มีใครมาแสดงตนรับบ้าง
มาแล้วกลับมาแล้วครับ
คุณผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ก็ ขออภัยนะบางจังหวะนะบางจังหวะอินเทอร์เน็ตของเรา อาจจะสะดุดบ้างครับ ขัดข้องทางด้านเทคนิคนะนิดหน่อย Honda Wave นะ Honda Wave มีสีแดง แล้วก็สีดำ และ4คัน มีใครมาแสดงตนรับบ้างอ๋อเนี่ยเจ้าของรถนะมาแล้วฮะ <laughs> มีเจ้าของรถมายืนอยู่ข้างๆรถแล้ว อันนี้ เป็นผู้ที่ถูกรางวัล ที่2นะรถจักรยานยนต์4คันด้วยกัน มาแสดงตนเพื่อที่จะขอรับตอนนี้3คนอย่างที่ท่านนายกเหล่ากาชาดบอกเอาไว้นะครับว่า ถ้าไม่มาแสดงตนหลังจากนี้นี่ก็จะ <laughs> หมดกำหนดฮะหมดเขตนะหมดเขตที่จะมา ยื่นรับรางวัลแล้วนะครับ ก็ เจ้านี้ซื้อ6ใบด้วยกันนะ มี6ใบ6ใบ ชื่ออะไรครับอยู่ที่ไหนครับ
สุริยาเสียงประชารักษ์อยู่ป้าปากครับ
อยู่อำเภอปลาปาก
ครับ
อ๋อความรู้สึกยังไงบ้างได้รางวัล
ก็ดีใจครับ ดีใจ
จะเอารถคันนี้ไปให้ใครครับ
ให้ลูกครับ
ให้ลูก เอาไว้ใช้ตัวเองมีรถเก๋งแล้ว
ไม่มี
นี่ก็เป็น ผู้โชคดีของเราเนี่ยท่านลุงคนที่สองคันสีแดงเนี่ยก็ ซื้อ6ใบนะ6ใบแต่ว่าท่านขวาสุด เมื่อสักครู่ที่ไปถามจากอำเภอปลาปากนั้น ซื้อ1ใบเท่านั้นเองนะฮะ นี่ก็เป็น บรรยากาศการส่งมอบ รถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์ให้กับผู้โชคดี นะครับที่ซื้อสลากกาชาดประจำปี 2566 นั่นเองนะครับ การออกสลากรางวัลกาชาดเราออกกันอยู่ที่ริมโขงนะในช่วง ก่อนสงกรานต์เล็กน้อยนะซึ่งทางสวทของเราเนี่ยก็ได้มีการถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้ชมไปด้วยนะ มีการออกรางวัลสลากกาชาด ห่วง สงกรานต์พอดี นะครับ ผู้ที่ และอยากจะรู้จัก มาคุยหน่อย สวัสดีครับ ขอทราบชื่อนามสกุลหน่อย
ผมนรินทร์บุญจันทร์ครับ
อยู่บ้าน
อยู่ตำบลแสนพันธ์ อำเภอท่าพนมจังหวัดนครพนม
วันนี้มาจากท่าพนม
ครับ
ก่อนซื้อนี่ได้ไหว้องค์พระธาตุก่อนเนาะ
ไม่ครับก็ซื้อหมายถึงว่าเราช่วยกาชาดนะครับ
อ๋อเรามีความประสงค์จะช่วยกาชาดอยู่แล้ว
ครับ
ซื้อกี่ใบ
ใบเดียวครับ
ซื้อใบเดียว
ครับ
โอ้โหซื้อใบเท่าไหร่
ใบละ100ครับ
100 บาทแล้วได้รถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์ ถือว่าคุ้มมาก
ครับ
จะเอาไปใช้ให้ใครฮะหรือใช้เอง
ใช้เองครับใช้เองถือว่าเป็นรางวัลชีวิตของตัวเองครับ
โอ้โหทำอาชีพอะไรครับ
เป็นรองนายกครับ
โอ้ยันหลอกนายกเอง เป็นผู้โชคดีด้วยนะครับ
แล้วนี่จะเอารถไปใช้ทำอะไร
ทางนี้บ้างฮะ ขอทราบชื่อนามสกุลหน่อยฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะนอมวงศาศรีค่ะอยู่อำเภอนาว่าค่ะ
มาจากนาว่า
ค่ะ
ซื้อกี่ใบ
2 ใบค่ะ
2 ใบจำเลขที่ออกได้ไหม
เลขตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
31400ค่ะ
31400
ค่ะ
จะไปใช้ประโยชน์อะไรครับรถจักรยานยนต์คันนี้มอเตอร์ไซค์คันนี้
เอาไว้ขี่ไปประชุมอำเภอค่ะ
เป็นผู้ใหญ่บ้าน
เป็นผู้ช่วยค่ะ
เป็นผู้ช่วยเป็นผู้ช่วย มาจากนาว่านะฮะ
ค่ะ
มาไกลเลย
ค่ะก็ไกลอยู่
ซื้อกี่ใบนะอีกครั้ง
2 ใบค่ะ
ซื้อ2 ใบได้ ซื้อมอเตอร์ไซค์คันนี้มูลค่า200 บาทเท่านั้นเอง
อีกคนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่ง
ทางนู้นถามนะฮะ
ครับก็แสดงความยินดีกับผู้ที่รับรางวัลใหญ่นะครับเป็นมอเตอร์ไซค์4คันนะครับแล้วก็รถปิกอัพ1คันวันนี้เราได้ทำการมอบไปหมดแล้วนะครับสำหรับมีบางท่านเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรครับท่านอาจจะไม่ได้ตรวจเพราะอย่างรถปิกอัพเนี่ยกว่าจะหากันเจอเนี่ย2 เดือนแล้วครับไปตามหาคนที่ถูกเนี่ยปรากฏว่าไม่คิดว่าถูกตัวเองก็คิดว่าไม่ได้เจอรางวัลอะไรต่างๆก็ไม่ได้ตรวจ จนกาชาดเนี่ยไปเร่งเร้าแล้วก็ไปดูซิครับว่าต้นขั้วเล่มนี้มาอยู่ในตรงไหนจ่ายไปตรงไหนก็ค่อยๆไล่กันไปเรื่อยๆไปเจออยู่ที่นี่แล้วก็เจอคนนี้กว่าจะได้มาเนี่ยนะครับ
ปีหน้ามีแผนออกจาก
ครับ
งานกาชาดหรือยังครับท่านผู้ว่า
ปีนี้ ได้ประสบความสำเร็จอย่างดีเลยนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนช่วยกันในการซื้อเป็นอย่างดีปีหน้าก็จะเตรียมการตั้งแต่เนิ่นๆแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ช่วยกาชาดครับเงินที่เราได้เหลือเนี่ยเราก็จะเอาไป ทำในเรื่องของสาธารณกุศลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนยากไร้กลุ่มเปราะบางต่างๆทุกอย่างครับอยู่ในนี้แหละครับอยู่ในงานกาชาดนี่แหละครับครับต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนครับ
ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะท่านผู้ว่าบัญชัยจันทร์พรครับ ก็แสดงความยินดีด้วยนะยินดีกับทุกๆคนด้วยนะที่ ได้รับรางวัล สลากกาชาดประจำปี 2566 นะครับ รับจักรยานยนต์ไปแล้วก็แถมด้วยนะแถมรถได้แถมหมวกกันน็อกด้วยนะฮะ ท่านผู้ว่าท่านมอบเอง ท่านนายกเหล่ากาชาดมอบเอง นะครับ ซื้อกันคนละใบสองใบนะได้รับรถจักรยานยนต์นะมอเตอร์ไซค์นะครับถือว่าโชคดีมากๆนะครับ เป็นผู้ที่โชคดีมากๆเลยนะฮะ อันนี้ก็มาทำพิธีรับมอบ นะครับแล้วก็คงจะทำพิธีหรือทำการโอนนะฮะตาม กฎหมายกันต่อไปนะว่าเป็นผู้โชคดีแล้วก็จะ ได้รับมอเตอร์ไซค์รถจักรยานยนต์นะครับ ก็เดี๋ยว คงจะนัดหมายกันไปทำการโอนส่งมอบกันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ